ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail นะคะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยนะคะ ก็จะมี Facebook ค่ะ มี TikTok มี ไอ จี มี YouTube มี Twitter เนาะ แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มหัวใจหรือเพิ่มยอดไลค์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกบริการค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ อยู่ที่หนึ่งกว่าบาทเองก็ถูกมากๆเลยนะคะ ก็กดส่งตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะจะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะ ส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ รหัสข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิก Attach File ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ค่ะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจนะคะ เราก็คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะจะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้ค่ะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราอ่านแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนลงอ่านได้เลยนะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาตอน หนึ่งพัน ค่ะ บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะ แล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ เราก็สามารถคลิกคำว่าดูตรงนี้ค่ะ แล้วก็อ่านไปได้เลยนะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอค่ะ ก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะ ไปดูยอดไลค์นะคะ ตอนนี้คลิปวิดีโอนี้นะ ยอดไลค์ก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ไลค์นะคะ เดี๋ยวเราก็ขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราจาก แปดสิบเจ็ด ไลค์ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ไลค์กันแล้วค่ะ ก็ดำเนินการให้เราไวมากๆเลยนะ เราสั่งซื้อไปแค่ไม่ถึง ไม่ถึง ห้า นาทีเองมั้งคะ ก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้กันได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ลองเข้ามาใช้นะคะ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถที่เข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ